แล้วเราไม่ได้ไม่ได้นิ่งเพราะประชาชนก็จะมองอยู่เอ๊ะไม่ใช่ทำใครไม่ฟังแล้วก็บอกเราถึงไหนเราก็ไปเรื่อยๆนะครับมันต้องรวบ
ที่ที่คุยกับเขาเบื้องต้นนี่เขาให้การยังไงบ้าง
คือเขาเขา
ตอน
อย่างตอนนี้เดี๋ยวรอพนักงานสอบสวนก่อนตอนนี้เขาก็ไม่รู้ตัวมาก่อนด้วยแหละ
อืม
เรามาพี่ก็ไม่ได้คุยรายรายละเอียดกับเขาเพราะมันเป็นเรื่องของพนักงานสอบสวน แต่เราขอหมายค้นน่ะเราเข้าทั้งหมดสิบเจ็ดจุด
อืม
แล้วก็เรา เก้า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 หมาย
ค่ะ
นะเข้าค้นสิบเจ็ดจุดเก้าหมายตอนนี้เราเข้าเข้าได้สิบหกแล้วมั้งเก้าหก เก้า
เก้าจับได้แปด
อ๋อเก้าเราจับได้แปด นี้นะครับ
ที่กำชับยังไงบ้างคุณลุง
คือที่เราพยานหลักฐานถึงถึง ก็ถึงคือทำตามพยานหลักฐานหมดแล้ว ใครที่บอกพี่ก็บอกเขาบอกว่าที่ใครบอกว่า เดี๋ยวเคลียร์แล้วไม่ต้องห่วงยังยังเดินได้เดี๋ยวต่อแน่นอนนะครับไม่มีไม่มีแล้วพี่กำชับทีมบอกว่ามาห้ามแต่ต้องเรื่องผลประโยชน์เลยห้ามเด็ดขาดใครจะมาวิ่งใครจะมาอะไรไม่ได้ ไม่ไม่เอาเพราะว่าเป็นที่คนสนใจมันไม่เอานี่นี่คือชัดเจนแล้วพี่ก็เตือนเขาบอกว่าถ้าใครมาติดต่อบอกว่าต้อง เดี๋ยวใส่ตังค์นะมาวิ่งได้นะก็คุณก็เสียฟรีแล้วกัน
อืม
แล้วกันเพราะว่าเราก็ภาคว่าตามพยานหลักฐานนี้เตือนไว้เลย นะเพื่อเราไปแล้วไม่มีไม่มีใครไปวิ่งเต้นช่วยคุณหรอกผมทำตามพยานหลักฐาน
แสดงว่าที่ผ่านมามีมีการกล่าวอ้างเรื่องของการวิ่ง
ก็มีการกล่าวอ้างวันนั้นพี่ก็คุยเนี่ยเพื่อพี่ก็จะต่อเคสเคสต่ออีกแล้วเรารวบรวมพยานหลักฐานไว้หมดแล้วแต่นี้ คือคือถ้ามันไม่ชัดเจนนะครับขึ้นสู่กระบวนการยุติธรรมขึ้นไปที่อัยการไปศาลแล้วไม่อยากให้ไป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 ยกฟ้องสั่งไม่ฟ้องอย่างเงี้ยมันก็ทำให้ดูว่ากระบวนการมันกระบวนการยุติธรรมมันมันไม่ยุติธรรมแต่จริงๆอ่ะพยานหลักฐานที่ขึ้นไปมันอ่อนเราต้องต้องเข้าใจในจุดนี้ด้วยนะครับงั้นถ้าเราทำเนี่ยถ้าพยานหลักฐานมันอ่อนแล้วไม่ชัดเจนจริงอย่าขึ้นไปขึ้นไปเขามองว่าเป็นมวยล้มต้มคนดู
อืม
นะที่ต้องต้องเข้าใจการทำงานของตำรวจด้วยเราทำตามพยานหลักฐานเพราะพวกนี้เขาก็เขาก็แทรกสอดแทรกบัญชีมันไป บัญชีม้ามั่งอะไรมั่งแต่เราก็พยายามแก้ปัญหาทั้งหมด ถึงใครก็ว่ากันตามพยานหลักฐาน ขอบคุณครับ